ธันวาเดินเข้าสำนักงานอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือทายาทกิจการพันล้าน เนมถ่ายรูปกาแฟหรูลงไอจีแต่เบื้องหลังคือเงินกู้ที่ไม่มีใครเห็น สายตาของธันวาและเนมสวนกัน ต่างฝ่ายระวังตัวตนที่ยังไม่เปิดเผย ในลานจอดรถยามค่ำเนมคืนกุญแจรถเช่า พร้อมความอึดอัดในใจ ธันวานั่งคุยกับเนมที่สวนบริษัท จากคนแปลกหน้า สู่คนที่เข้าใจกันลึกที่สุด กิจกรรมจิตอาสาไม่มีแบรนด์ ไม่มีตำแหน่ง มีแค่รอยยิ้มจริงใจจากการลงมือทำ บนเวทีธันวายอมรับว่าเขาร่ำรวย แต่สิ่งที่เขาให้คือความจริงใจไม่ใช่อภิสิทธิ์ วันนี้เนมไม่สร้างภาพอีกต่อไป เขาเลือกแบ่งปันตัวตนที่ซื่อสัตย์ที่สุด